เอาลูกค้าตัดวันนี้ผมนะ ตัด เสร็จแล้ว ได้แล้วลูกค้า VIP ให้มันถึงกันนอนเลย เอาทรงใดทรงเดิมปะ ขนาดเอ็มร้อยก็กินแล้วนะ
อะไรนี่
เอาไงดีวะเนี่ย ครับเราก็ขึ้นทรงกันด้วยเบอร์2เลยครับผม ลูกค้าแบบต้องการข้าง ขาวๆหน่อยแล้วก็ข้างบนตรงขอบข้างบนจะได้เก็บแบบสั้นๆหน่อยนะครับผมเราก็เปิดทรงกัน เปิดทรงด้วยเบอร์2ครับ ใช้รองหวีเบอร์2นะครับไล่ทรงขึ้นไปนะครับไล่เฟดขึ้นไปนะครับแล้วก็
แต่มีเบียร์ขายบ้านนะ
เปิดทรงเสร็จเราก็
หม้อดีดีหม้อดีบอกให้เปิดร้านอาหารไม่เปิดอ่ะ
เอากรรไกรสับสับสับปลายๆครับให้มันดูแบบ balance กันนะครับผมมันดูเข้ากันนะครับ
ลองชิวดิ
จะไม่ดูเป็นขั้นกันนะครับให้ดูแบบสวยนิดๆนะครับผม
มีแต่กาแฟนอนขายกาแฟ
สับให้ผมเข้ากันนะครับให้มัน
กาแฟสด
ละมุนขึ้นอีกนะครับผมให้มันเข้ากันให้มัน ไม่เป็นขั้นนะครับ เป็นทิวใครทิวมันนะครับเราสับนิดเดียวพอนะครับ
ล้างรถอย่างดีเลยมันนะ
ประมาณนี้ครับ
ที่เราอีก
เราก็จะมาเก็บตีนด้วย
ไหล ก็ผมยกให้มันนะ
หวีเล็กนะครับผม
สี่ห่อแล้วเบอร์นะเดี๋ยวละ12,000อ่ะ
หวีเล็กก็เก็บ
อืม
ยกให้มันเลย
ตีนนะครับ ขึ้นความละเอียดครับ
มันมาส่งเอง
สร้างความละเอียดอีกนี่ทีนึงครับผม จะได้แต่งทรงให้สวยๆให้ดูเข้าทรงนะครับ นี่เราก็เปิดข้าง ลงทรงสูงครับเบอร์2ครับเก็บตีน เราจะหวีเล็กใช้นำร่องอีกทีนึงครับผมก็หวีใหญ่เดียวมันยังไม่ละเอียดพอนะครับ เพราะหัวลูกค้าก็เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะนะครับเราก็ต้องใช้หวีเล็กนะครับ เพื่อจะลองหวีขึ้นไป ให้มันกลมกลืนกับข้างบนนะครับผม นี่ก็ ไปไวนิดนึงครับผม ก็ใช้ปลายหวีนะครับจิกลงไปนะครับที่มองเห็นดำๆนะครับลูกค้าหัวเป็น หลุมเป็นบ่อเท่าไหร่นะครับข้างบนลูกค้าต้องไม่ออกนะครับผมเพราะลูกค้าผมสั้นนะครับ ข้างบนผมมันสั้นอยู่นะครับก็ แต่งตีนแต่งอะไรก่อนนะครับ มาดูกลมกลืนกันครับ ขึ้นทรงเสร็จแล้วก็มาแต่งตีนข้างหลังก็ใช้ ฟันปัตเตอร์เลียนเปิดทรงนิดนึงครับเปิดท้ายทอยนะครับแล้วก็ลองหวีต่อนะครับผม ข้างหลังเราก็ใช้ปลายหวีจิกขึ้นนะครับจิกตีนผมนิดนึงนะครับใช้หวีลองต่อใช้ มุมฟันปัตเตอร์เลียนนะครับผม ไม่ได้เต็มใบนะครับใช้ฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ ก็เปิดทรงด้วยใช้ข้อมือสะบัดขึ้นนะครับ เปิดทรงด้วย ฟันปัตเตอร์เลียนนะครับผมแล้วก็ลองหวีต่อนะครับจะให้ดูแบบ ข้างหลัง ขาวนิดนึงนะครับจะดูเป็น กลมกลืนกันนะครับผม ก็ใช้หวีเล็กอยู่ครับช่วงนี้ ลูกค้าก็ผมบางนะครับไม่เยอะไม่หนามากนะครับเราไม่ต้องออกเยอะนะครับ ก็เปิดข้างให้เป็นลายๆขึ้นไปนะครับ ใช้หวีเล็กไล่ขึ้นไปนะครับไล่เฟดขึ้นไป ใช้ฟันปัตเตอร์เลียนช่วยมั่งนะครับผมไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ หวีอย่างเดียวครับตรงไหนมันหนาไปเราก็ใช้ฟันปัตเตอร์เลียนขึ้นเลยครับ ตะแคงตามใบหูนะครับผมตะแคง ลูกค้าหูเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะครับเราต้องใช้ ปลาย หวีเหล็กกับจิกเข้าไปนะครับแล้วก็ ตะแคงเข้าไปนะครับจะได้ดูแบบ เข้าลึกๆยังไม่กลมกลืนกันแล้วก็ต้อง ตอนนี้ก็ดูงานไปก่อนครับ หวีเล็กนี่ก็เป็นพระเอกของเรื่องนะครับพวกนี้ครับมันจะเข้าถึงกว่านะครับเข้าถึงนวลกว่าเก็บทรงเก็บอะไรได้ดีกว่านะครับ ก็ถึงขั้นตอนกันนะครับกันขอบบนนะครับสร้างแนวไว้ก่อนนะครับ เราก็สร้างแนวไว้ก่อนครับก่อนจะลงใบมีดสร้างแนวไว้นะครับ มันจะดูเข้มขึ้นนะครับผมถ้าเราไม่กัน ตัดผมนี่ถ้าเราไม่กันก็ไม่เท่นะครับต้องกันนะครับกันจะสวยนะครับจะสร้าง ดูเงาขึ้นดูชัดเจนดูแบบ หล่อขึ้นนะครับผม ถ้าเราไม่กันก็ไม่เท่นะครับมันก็จะเป็นธรรมดานะครับก็ต้องกันจะเท่นะครับ ใช้ ปัตตาเลี่ยนแกะร่องครับ กันขอบก่อนครับผม เดี๋ยวใช้ใบมีดอีกทีนึงครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมกันขอบกันอะไร ตอนนี้ก็เหมือนกันครับใช้ใบมีด ปาดให้มันเป็นมุมฉากให้ดีนะครับแล้วก็จอนก็ใช้โค้งสวยๆนะครับ ถ้าเราใช้ปัตตาเลี่ยนเลยมันใช้ ใบมีดโกนเลยกันมันจะไม่โค้งไม่สวยครับนี่ใช้แบบขึ้นร่องก่อนครับนำร่องไปก่อนนะครับ นำร่องทรงผมไปก่อนครับกันเท่ๆก่อนครับ เวลาเรามากันตามมันก็ง่ายนะครับผมงานเร็วขึ้นครับ
เมียไม่ชอบ
ทา
คนแก่เริ่มที่
ครีมเสร็จแล้วก็กันเลยครับผมกันขอบนะครับลูกค้าก็คุยไปนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับนิดหน่อยนะครับ
เบียดกระแทกนี่ก็ไม่ไหวแล้วเนาะ
เราก็จะกันขอบไปเรียบร้อย สร้างความชัดเจนขึ้นอีกครับ เมื่อกี้เรากันใช้ปัตตาเลี่ยนกันไว้ก่อนครับในช่างใบมีดใช้ใบมีดกันอีกทีครับต้องดึงให้ตึงนะครับหนัง ลูกค้านี่สำคัญนะครับต้องดึงให้ตึงครับเดี๋ยวบาดมามันจะ แก้ไม่ได้ครับ
ก่อนกินเปิดเพลงลืมเดี๋ยวนี้คนแก่
ประมาณนี้นะครับผมฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับเราสร้างแนวแล้วครับเราก็กันตามขอบ
เปิดดี
ที่เราสร้างไว้นะครับใช้ น้ำมันเซ็ตผมนะครับแทนสบู่นะครับลูกค้าจะไม่เหม็นไม่อะไรนะครับไม่ต้องล้างผู้กันง่ายๆนะครับเอาแบบ ใช้น้ำมันเลยนะครับง่ายดีครับ เมื่อก่อนใช้สบู่ครับวันนี้ใช้น้ำมันนะครับใช้น้ำมันเซ็ตผมนะครับ ก็หอมดีนะครับผมไม่ต้องไปล้างบ่อยๆเหมือนก่อนนะครับไม่ต้องใช้ผู้กันนะครับ
โอเคไหมลูกค้าวัยรุ่นไหมทรงผม
โอเคอยู่ถ้าไปตะวันแดงนะ
นะ <laughs> เอาไง
ถ้าทรงนี้ต้องไปตะวันแดง
นี่ครับโอเคนะครับลูกค้า
ไม่อยากดูอะไรดูอะดูทรงผมเดียว
ทรงกระชากวัยนะครับตรงนี้ครับผมอายุไม่สำคัญอยู่ที่ทรงผมอย่างเดียวเนาะ
ใช่ใช่
โอเคครับชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามด้วย อารมณ์ดีครับลูกค้า ตัดแล้วเป็นเด็กเลยครับ โอเคครับผม เจอกันใหม่นะครับผม ทรงกระชากวัยนะครับ
ถ้าอยากหล่อมานี่แล้วกัน
โอเคครับขอบคุณมาก
ร้านพี่หมูร้านพี่หมู
ครับผมขอบคุณครับ